เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปนะไปนะโอ้ โอ้โอ้ โอ้โหแล้วโคตรแล้ว ตอนนี้เบ็ดไขว้กันเลยนะครับ ขึ้นหมดแล้ว ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านครับผม ช่วงเวลานี้ครับหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวขอนำพาท่านผู้ชมมาพบ และสัมผัสการตกปลาหมายธรรมชาติ เช่นเคยครับผม วันนี้นะปลาหมึกอยู่ที่คลองบางปลานะครับ ก็เป็นครั้งแรกของน้าปลาหมึกครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน ตอนนี้ก็จะเก้าโมงแล้วครับผม มาถึงหมาย ค่อนข้างจะสายนิดนึงเพราะต้องไปส่งน้าปลาเล็กครับผม ก็มีเวลาประมาณสัก ถึงเที่ยงครับผม ตอนช่วงบ่ายน้าปลาหมึกก็มีธุระเช่นเคย ลองดูครับครั้งแรกว่าจะหมานไหม กับ หมายคลองบางปลาที่กำลังฮิตกันตอนนี้ ก็มาตามหมุด จี พี เอส ของน้า หลายคนครับน้าปลาหมึก มาเหยื่อน้าปลาหมึกเช่นเคยครับตัวนี้เหยื่อผสมมาแล้วครับ เหลือประมาณนี้เหยื่อที่เหลือมาจากเมื่อวาน ถ้าไม่พอก็ผสมเพิ่มได้นิดนึง ก็ตามเวลาครับผม มาลุ้นมาชมกันครับ ว่าน้าปลาหมึกจะทำสำเร็จหรือไม่ กับครั้งแรกที่คลองบางปลาครับผม เหยื่อ ปั้นแรกพร้อมแล้วครับ ตะกร้อรีเวทขนาดสามเซนครึ่ง จะเป็นเป็นชิรุ เบอร์ ศูนย์จุดแปด ครับผม มีร่องรอยการเอาซักเกอร์ขึ้นมาเยอะเลย ดูว่าวันนี้น้าปลาหมึกจะมาตกซักเกอร์โชว์หรือเปล่า <laughs> ไปครับ คันแรก ก็จะใช้เป็น คัน ชุดเดิมที่ลงนะครับผม เวทอ่อนๆนะครับ เวทห้าขีดสิบนั่นเอง วันนี้ค่อนข้างจะ มัวครึ้มๆมัวๆนะครับ อากาศ เหมือนฝนจะตก ก็ปลาขึ้นน้ำดีครับผม ใต้ต้นจามจุรี ก็มาครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าเขาตีไปยังไงเหมือนกัน เป็นปากคลองเลยนะครับ ตรงนี้จุดนี้ปากคลอง ตรงนั้นก็คือถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับ พอข้าม สะพานเข้ามานะปลาหมึกก็ใส่เลยครับ ตรงตรงนี้ มาลุ้นมาเชียร์กันครับ จะคันพุ่งเหมือนคลิปที่ผ่านมาหรือเปล่า กับเหยื่อน้ำปลาหมึกนะครับผม คลองบางปลาครั้งแรก เรียบร้อยครับ ลงคันเสร็จ เก้าโมงก็อีกแปดนาที ตามลุ้นตามเชียร์ครับผม ก็โอเคครับท่านผู้ชม ลงจุดแรกประมาณสักสิบกว่านาทีเงียบสนิทครับ ก็เลยย้ายเข้ามาด้านใน น่าจะช่วงคลองเก้าคลองสิบนะปลาหมึกไม่เคยมานะครับ ก็ไม่รู้ก็เลยจอดถาม น้ามาสักครู่ ก็เดี๋ยว ลองดูใหม่ครับ ธรรมดา เรื่องธรรมดาครับผมของครั้งแรก ใครใคร โอ้โหลุ้นแล้ว อุ้ยดึงแล้วครับดึงแล้วดึงแล้ว ครับ โอ้ มาอย่างเร็วเลยครับผมมาแล้ว เออในที่สุดเราก็มาถึง คลองบางปลา นี่ ปลานิลตัวแรกของน้าปลาหมึกที่คลองบางปลาครับท่านผู้ชม โอเค เราไปเอากระชังก่อนนะครับ อุ้ยเริ่มแรกเลยครับ นี่ครับลงเสร็จครับลงคันเสร็จตรงนี้ สิบโมงกับอีกยี่สิบนาที ตามลุ้นตามเชียร์ครับถึงเที่ยง กว่าเอาประมาณนั้นครับผม มาคลองบางปลาครั้งแรก เอาเอาดึงดึงดึง กำลังว่าจะล้างมือกินข้าวครับ โอเค ไปก็พอได้นะครับ กำลังกินข้าวครับผม มาแล้วครับเริ่มมาแล้ว รถแล้วรถแล้ว รถแล้วรถแล้ว ครับ โอ้โหเรียนนอกแบบที่นี่ ไปยังนอก หวังว่าคงไม่ใช่ไอ้นั่นนะ งูขี้งูขี้แบบนี้เดี๋ยว ว่าแล้ววะ ของเขาเลยเนี่ย โอ้โห ตะเพียนนี่ตะเพียนก็มา โอ้ย โอ้ยไม่ทันครับ โอ้ ไม่ใช่ง้างไปแล้วเหรอ โอ้โห ปลาอะไรครับท่านผู้ชมแบบนี้ โอ้ โอ้ ตอนนี้เบ็ดไขว้กันเลยนะครับขึ้นหมดแล้ว เบ็ดขึ้นหมดเลย อืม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  มาแล้วครับมาแล้ว เป็นไงอาทิโถใส่สวยจริงๆปลาคลองบางปลาครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงกับอีกห้าสิบสามนาที ผ่านมาชั่วโมงกว่าๆก็กินจัดนะครับมีทั้ง ปลาชักเกอร์ทั้งตะเพียน แล้วก็ปลานิล ก็ถือว่าโอเคครับผมหมาย คลองบางปลานะครับกับครั้งแรกของเรา ก็ติดตรงที่ว่าหา หาห้องน้ำเข้ายากนิดนึงครับ ก็จะอยู่ในเมืองด้วยคลองบางปลา แต่ว่า สิ่งที่ พิเศษตรงนี้ก็คือ มีร่มไม้ตลอดคลองครับผม ไม่ได้อยู่ร่มนะครับคันอ่อนๆเบียดอ่อนๆอย่างนี้มานั่งเล่นสนุกได้เลยครับผม แต่อย่าลืมติดห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะครับ ก็เหยื่อหมดพอดีครับเหยื่อ ที่ผสมมาหมายที่แล้วนิดเดียว แต่เดี๋ยวสรุปแต้มให้ดูชมครับ ตัวปลาวันนี้ก็เดี๋ยวน้าปลาหมึกจะให้นะ ข้างๆนะครับ ทาย ก็ เอฟ ซี น้าปลาหมึกครับ <laughs> แล้วก็ทักทายน้าปลาหมึกเมื่อสักครู่ มาตกปลากับลูกสาวลูกสาวกำลังน่ารักเลย ก็เดี๋ยวน้าปลาหมึกจะต้องไปทำธุระต่อครับ วันนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คืออากาศที่ครึ้มนะครับเหมือน เป็นเป็น อากาศกำลังธรรมชาติกำลังบ่งบอกว่าตอนนี้จะเข้าหน้าฝนเตรียมตัวครับผม ก็ได้ทอดกินกับส้มตำอีกแล้วครับผมนี่ พอได้อยู่ครับท่านผู้ชม หลายแต้มเลยแหละ ถ้ามาเต็มที่อยู่ทั้งวันก็น่าจะสวยเลยครับ เสียดายครับเวลามาน้อยหน่อย ถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้นะ จัดแน่ๆครับผมเดี๋ยวเก็บคันแล้วครับ โอเคครับน้าปลาหมึกเจียวปลาไปให้ข้างครับ ก็น้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาทักทาย พูดคุยกันนะครับผมกับน้าปลาหมึกน้าปลาเล็ก ก็อย่าลืมครับเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันครับผม มีความรักให้กัน ก็ <laughs> อาจจะดูเหนื่อยนิดนึงครับ เพราะว่ามาคนเดียว ก็ อากาศข้างนอกก็ข้าว ครับเดี๋ยวเอาปลาไปให้น้าเขาก่อนปลาจะ นี่ก่อน ก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กด้วยนะครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว ก็แชร์ทุกจุดปักหมุดทุกหมายแน่นอนครับไม่มีครับหมายลับ ไม่มีความลับครับผม มีแต่ความสนุกและความบันเทิงที่มอบให้ อย่าลืมนะครับ รักธรรมชาติมากๆดูแลธรรมชาติครับผมธรรมชาติจะได้อยู่กับเราไปนานๆตกปลาหมายธรรมชาติกับน้าปลาหมึกน้าปลาเล็กขอบคุณสวัสดีครับ